สวัสดีค่ะ ไปกับก้อย วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยเวลาเพื่อนๆถามว่าถ้าขับบิ๊กไบค์มาพะเยาอ่ะ มีที่ไหนที่เที่ยว และจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง นี่เลยที่แรกก้อยก็จะพามาถนนคนเดินตอนเช้าของทุกวันเสาร์ที่พะเยานะคะ ติดอยู่กวานพะเยาของกินเยอะมาก มีขนม มีอาหาร มีทุกอย่างเลย แล้วก็นั่งกินกาแฟข้างกวานพะเยา บรรยากาศกวานเย็นๆนะคะ ร่มรื่น พอเพื่อนมาถึง เดี๋ยวเราก็เริ่มออกเดินทางกันไปเลยนะคะ วันนี้เราจะพากันไปที่ไหน เดี๋ยวตามไปดูเลย
ผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะคะ
แมปมันอยู่
ขับไปสักพักเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่หมายของเรา ภูลังกา
ถึงแล้วนะคะ การเป็นวิถีไบเกอร์นั้นไม่ง่ายเลยนะคะ หน้าก็ไม่ได้แต่ง ถึงแล้วค่ะตอนนี้ภูลังกานะคะ ก้อนหินจะอยู่ตรงนั้น อยู่เห็นไหม
ตรงนี้ก็คือเป็นที่ตั้งเต็นท์ที่เขาตั้งเต็นท์ให้เราไว้ ที่พักที่นี่ดีนะคะ เขาจัดเตรียมให้เราหมดเลย เราขนแค่ของใช้ของเรามาก็พอ
เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ
หัวหินมานี่สภาพตูด
ตูดระบมค่ะ ไม่ไหว ไม่เป็นไร
เหมือนโดนเรียงคิวมาติดประตูเข้าไป
แต่โอเค โอเคมากเลย เรามาเจอ อย่าถามว่ากี่โค้งนะคะ โค้งจนอึนค่ะ
โอ้โห เมียกู อย่าบอกนะว่านี่เป็นเมียผมไม่ใช่นะ รู้จักกันเมื่อวานนี้
ภูลังกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ตอนเช้าถ้ามีหมอกจะสวยมากๆ
มันเผากองเท่าไหร่คะ อืม ต้มไม่เป็นอ่ะ ต้ม ฟ้าสวยมาก สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศานะคะ กำลังเย็นสบายเลย
ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวถึงเวลาที่ก็จะต้องเข้าที่พักแล้ว
อากาศเย็นมาก
เพราะรู้สึกว่าเริ่มหนาวแล้วก็ง่วงแล้ว
นี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
เช้าแล้วค่ะ
เช้าแล้ว
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พอเราสูดธรรมชาติได้เต็มปอด ซึมซับบรรยากาศดีๆ เราก็เริ่มเดินทางต่อค่ะ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ ผ่านภูชี้ฟ้า แล้วเราก็จะมุ่งไปที่ผาตั้ง วิวสองข้างทางสวยมากค่ะ
ทาง
และเราก็เจอต้นพญาเสือโคร่ง
สวยงาม
นี่พยายามตกโลกนะ
เราถึงที่หมายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เต็มไปหมดเลยพญาเสือโคร่งสวยมาก ข้างบนเราก็จะเห็นหมอกนะคะ อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
เมิร์ดเราไม่มีเลยไม่ใส่ด้วย
ตอนนี้เราก็ถึงผาตั้งแล้วนะคะ
ตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดบนดอย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปดูวิวด้านบน
ของเยอะมากเลย เอาดำ
ว่า
ที่เป็นจุดสูงแต่เรา
ดำเกะกะ
เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเดิน
ก็จะผ่านตลาดก่อน
เออมันเดิน
ขึ้นมานี่เลยเหรอเร็วจัง
นะคะ
ขึ้น ข้างบนตรงนู้น ข้างบนตรงนู้นเลย ซูมสุดแล้ว มีขี่ม้าด้วยนะคะ ข้างบนน่ะ นี่ ตรงนั้นหมอก หมอกทั้งนั้นเลย เราไปดูฝั่งลาวกันจะมองเห็นไหมเนี่ย
ขนลุก
แม่น้ำโขงอยู่โน่น แม่น้ำโขงนะคะ อันนี้หมอกล้วนๆเลย คือจุดที่เราเดินมานะคะ ตรงนู้นคือที่เราจอดรถเมื่อกี้
ขับรถลงไปใส่หมวกอะไร
แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่หมอก แล้วเราก็จะเดินไปที่ยอดตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น
ให้ก็ให้ก้อยเอากล้อง กล้องซูมเข้าไปถ่ายข้างบนอย่างเดียวเลย
นู่นอีก ตรงนี้เป็นจุดป่าหินนะคะ เขาแวะถ่ายรูปกันสวยๆ ทางขึ้นก็จะเล็กๆนะคะ แอบลื่นนิดนึง จากทางเมื่อกี้ เราก็จะเดินขึ้นบันไดต่อไปข้างบนอีก ตรงนู้น เราถึงข้างบนแล้วนะคะ
หมอกก็ไม่มีค่ะ ถึงแล้ว
แมคลาเรนนี่เฟอร์รารี่
เราเดินลงมาแล้วนะคะ เหนื่อยมากจากยอดดอย ตรงนี้ก็จะเป็นม้าแคระม้าเล็กๆที่เขาให้ ขี่ขึ้นไปข้างบนนะคะ
พอถึงด้านล่างก็ถูกต้อนรับด้วยชาร้อน
น่ารักมาก น้ำชา
ของคุณป้า ก็ชิม
มะลิชามะลิ
อ๋อมะลิมะลิมะลิเออมันมันมันเป็นดอกดอกไม้ไง
กันจนอุ่นเลยค่ะ ได้ของฝากกันคนละชิ้นสองชิ้นติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
เริ่มมัน
ขนมขนม <laughs> อร่อยนะ อร่อยเลย
ชวนคุยไป
<laughs>
ชิมเรื่อยๆ
แล้วเราก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวมะหล่า
แม่ถ่ายรูปเลย
เป็นอย่างไรบ้าง
ซึ่งที่เนี่ยเป็นคนจีนทำนะคะ
ข้าวมันถั่วนุ่ม นุ่ม
เขาย้ายมาอยู่ที่นี่
เราต้องกินกับอะไรกินอย่างนี้
ขายมันโถ และก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวน้ำต่างๆ มีปลาท่องโก มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมาก
โอ้เป็นสดเลย
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งห้าสิบบาท
บะหมี่เนื้อตุ๋นของฝั่งนู้นค่ะ ของพี่เป็นอะไรอ่ะ
บะหมี่เนื้อหมู
สั่งอะไรเนี่ย
บะหมี่หมู อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วไม่ปรุงอ่ะ เราเห็นมา
อร่อยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเลย
สุดยอดแล้ว
รสชาติอย่างเงี้
สั่งไปสั่งคุณไม่สั่งอ่ะไปกินของเขา
ย สั่ง ชิมเส้นชิมเส้น
รีวิวเลยอันเนี้ย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
ในคอมเมนต์อร่อย
ชามชามนี้เล็ก
แต่
พระเจ้าช่วย
มาแล้วเกี๊ยวน้ำ
กูไม่เข้าเซเว่นอีกเลยเนี่ย
ไม่น่าปรุงเลยกลิ่น
ร้อน
กลิ่น
<laughs> ร้อน เป่าก่อนมันเพิ่งออก
แล้วอย่าเอามาล่อ
มามา
ช่วยฉันกินด้วยนะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าเหมือนในนี้แหละที่ล่อ
อ่า
การเดินทางครั้งนี้ มีทั้งความกังวล ความตื่นเต้น เพราะว่าเราคุยกันแล้วเราก็เก็บกระเป๋าออกมาเลย แล้วเราก็มาเจอความสวยงามของธรรมชาติ เราได้เดินทาง เราได้เจอเพื่อนใหม่ เราได้เจอมิตรภาพ เราได้เจอใครหลายๆคนที่เราไม่รู้จัก เราได้ทานของกินอร่อย จนเราลืมความเครียดจากที่ทำงาน และมีความสุขมากๆกับการเที่ยวครั้งนี้ สำหรับวันนี้ก้อยต้องลาไปก่อนนะคะ แล้ว อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามก้อยด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งของก้อยด้วยนะคะ กับรายการไปกับก้อยค่ะ